สารคดี ร้อยแปดวิธี ช่วยลดโลกร้อน
ท่านผู้ฟังครับการลดโลกร้อนหรือลดการเกิดก๊าซเรือนกระจกนั้นเราสามารถทำได้อีกหนึ่งวิธีครับ นั่นก็คือเลิกใช้วัสดุที่มีส่วนประกอบของสารคลอโรฟลูออโรคาร์บอนเรียกยากจังนะครับแต่ว่าตัวย่อเขาบอกว่าสาร ซี เอฟ ซี นะครับ สาร ซี เอฟ ซี เนี่ยถูกผลิตขึ้นมาใช้ประโยชน์ที่จะพบเห็นได้ในการใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็เช่นการใช้ก๊าซขับดันในกระป๋องสเปรย์ก็สเปรย์ต่างๆเช่นยาฉีดยุงยาฉีดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มันมันมีก๊าซตัวนี้ขึ้นอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ มันเป็นส่วนประกอบของฉนวนกันความร้อนนะครับแล้วก็ใช้เป็นสารทำความเย็นในอุปกรณ์ที่ทำความเย็นในตู้เย็นนะครับยังนำมาใช้เป็นกระบวนการผลิตโฟมเราจึงควรหลีกเลี่ยงการใช้สินค้าทุกชนิดที่ใช้สาร ซี เอฟ ซี เป็นส่วนประกอบในการผลิตนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้มีการคิดค้นนำสารชนิดอื่นที่ไม่เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมมาใช้แทนจึงควรศึกษาให้ดีก่อนที่จะซื้อสินค้าชนิดนั้นมาใช้ในครั้งต่อไปนะครับก็ดูที่ฉลากนิดนึงครับนะเขาอาจจะตอนนี้เขาคงจะมีการโฆษณาว่าไม่ได้มีสาร ซี เอฟ ซี ในเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนี้ชนิดนั้นเพื่อที่จะจูงใจให้เราได้ซื้อนะครับบอกในเบื้องต้นก็ดูตรงนั้นนะครับต้องอ่านนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าเห็นรูปร่างสวยงามแล้วก็เราซื้อมานะครับไฟก็กินปล่อยสารกัน ซี เอฟ ซี ออกมาก็ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อนส่งผลกระทบต่อสิ่งที่เราดำเนินชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็โดยที่สุดเนี่ยหายนะก็จะกลับมาสู่โลกเราได้นะครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับเราจะไปดูว่าเราช่วยลดโลกให้หายร้อนเนี่ยกิจกรรมหลักๆเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนตัวส่วนรวมอะไรต่างๆนะครับซึ่งผมจะรวบรวมมามันมีร้อยแปดพันเก้าครับท่านผู้ฟังครับก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสารคดีชุดนี้ผมพยายามรีบปฏิวัติตัวเองครับไม่งั้นเราจะอยู่กับโลกนี้กับความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้ครับ
สารคดี ร้อยแปดวิธี ช่วยลดโลกร้อน
ท่านผู้ฟังครับการช่วย <coughs> โลกให้หายร้อนนั่นก็เหมือนกับการช่วยตัวเราเองนะครับเมื่อโลกเย็นเราก็คงจะเย็นไปด้วยนะครับสารคดีชุดร้อยแปดวิธีช่วยให้โลกร้อนชุดนี้นะครับผมจะนำเสนอท่าน ในหัวข้อของบทบาทของต้นไม้ในการรักษาสภาพแวดล้อมนะครับการปลูกต้นไม้นั้นเอ่อเป็นการช่วยให้มีการดูดซับของเสียหรืออากาศเสียอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์นั้นเข้าไปในกระบวนการปรุงอาหารของต้นไม้นะครับต้นไม้ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการปรุงอาหารนะครับแล้วก็เมื่อปรุงอาหารเสร็จก็คายก๊าซออกมาเป็นก๊าซออกซิเจนนะครับซึ่งก็ทำให้อากาศเนี่ยบริสุทธิ์ดังนั้นเนี่ยเดิมทีเนี่ย เราเองก็อยู่ในป่าเขาลำเนาไพรนะครับได้สัมผัสธรรมชาติอันบริสุทธิ์ <coughs> ขั้นต่อมาสังคมมนุษย์มันใหญ่ขึ้นนะครับก็ได้มีการพัฒนาเป็นหมู่บ้านเป็นเมืองแล้วก็เป็นเมืองใหญ่ๆนะครับทำให้เราห่างไกลจากต้นไม้ห่างไกลจากอากาศออกซิเจนไม่พอนะครับแถมยังต้องผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาให้กับสังคมอีกนะครับดังนั้นสิ่งที่จะช่วยลดภาวะเรือนกระจกลดโลกร้อนต่อไปนี้เนี่ยผมจะพยายามพูดถึงเรื่องของต้นไม้เนี่ยให้ชัดเจนนะครับเพื่อเป็นหลักการอย่างน้อยท่านก็จะได้เพิ่มความรู้และประสบการณ์เข้าไปด้วยนะครับข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับต้นไม้ครับในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยได้มีนักวิชาการหลายท่านนะครับรวบรวมแล้วก็ได้กล่าวถึงว่าต้นไม้นั้นมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมดังต่อไปนี้นะครับเขากล่าวว่าหนึ่งเมื่อต้นไม้คายน้ำระหว่างการสังเคราะห์แสงมันจะดูดความร้อนจากอากาศโดยรอบครับต้นไม้ใหญ่ที่คลุมเต็มเนื้อที่ประมาณสักหกสิบตารางวาจะดูดซับความร้อนคิดเป็นค่าประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านกิโลกรัมต่อแคลอรี่ต่อวันครับซึ่งจะเทียบเท่ากับเครื่องปรับอากาศสำหรับบ้านขนาดกลางสองห้องนะครับเปิดใช้วันละสิบสองชั่วโมงครับต้นไม้มันช่วยได้ขนาดนี้เลยนะครับ ประโยชน์ของต้นไม้อีกประการหนึ่งก็คืออุณหภูมิของห้องในบ้านที่ถูกแสงแดดเนี่ยส่องผนังโดยตรงนะครับโดยเฉพาะด้านตะวันตกตอนบ่ายๆเนี่ยจะสูงมากนะครับจะอยู่ไม่สบายนะครับมันมีความอบอ้าวมีความร้อนนะครับหากเราปลูกต้นไม้ไว้บังแดดนะครับอุณหภูมิจะลดลงถึงสิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับปลูกต้นไม้ด้านตะวันตกเนี่ย จะช่วยลดอุณหภูมิความร้อนที่เกิดขึ้นจากแสงอาทิตย์เนี่ยได้ถึงสิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับท่านผู้ฟังครับนี่ประโยชน์ของต้นไม้นะครับประการที่สองนะครับประการถัดไปก็พื้นผิวดินที่ถูกแดดส่องโดยตรงเนี่ยจะร้อน ห้าสิบถึงหกสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเมื่อเทียบกับพื้นผิวดินใต้ร่มไม้ในบริเวณเดียวกันซึ่งพื้นดินที่อยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยอุณหภูมิก็จะมีเพียงยี่สิบองศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับเรียกว่าใต้ร่มเงาเนี่ยเย็นกว่าเยอะนะครับอันนี้ก็ปลูกไม้เพื่อที่จะไปอาศัยร่มได้นะครับอีกประการหนึ่งครับถนนที่ปราศจากต้นไม้ใหญ่จะตรวจพบฝุ่นละอองถึง หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน อนูต่ออากาศหนึ่งลิตรเมื่อเทียบกับ สามพัน อนูของถนนเดียวกันนี้ที่มีแต่ต้นไม้ร่มรื่นนะครับก็คือว่าถ้าหากว่าถนนที่โล่งเตียนเนี่ยนะครับที่บอกว่าถนนไร้ฝุ่นไม่ไร้ฝุ่นอะไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีต้นไม้อยู่ริมฝั่งทางเนี่ยนะครับฝุ่น จะมีมากหมื่นถึงหมื่นสองพันอนูนะครับต่ออากาศหนึ่งลิตรเพราะฉะนั้นอยู่ในอากาศค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าถ้ามีต้นไม้อยู่สองข้างทางนะครับต้นไม้นั้นจะช่วยซับเอาฝุ่นเหล่านั้นให้เหลือแค่ประมาณ สามพัน เองนะครับ สามพัน อนูนะครับต่อถนนอันนี้ต้นไม้ช่วยได้เยอะครับอีกประการหนึ่งครับต้นไม้ที่มีพื้นผิวใบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรจะผลิตออกซิเจนเพียงพอสำหรับมนุษย์หนึ่งคนภายในหนึ่งปีอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มหาศาลของต้นไม้นะครับต้นไม้ที่มีพื้นผิวใบนั่นก็คือรัศมีของใบนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะฮะนั่นก็คือต้นไม้ใหญ่พอสมควรถ้าเราคิดถึงก็ประมาณต้นจามจุรีใหญ่ๆอายุสัก สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับหรือว่าห้าสิบปีประมาณนั้นนะครับก็แม้จะช่วยเราได้หนึ่งคนนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องช่วยกันรักษาต้นไม้ใหญ่ๆเอาไว้นะครับอีกประการหนึ่งครับต้นไม้ใหญ่ที่มีขนาดหนาแน่นบนพื้นที่ประมาณสักหกไร่เนี่ยจะมีผิวใบประมาณ ห้าหมื่น ตารางเมตรจะดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้เนี่ยเก้าร้อยกิโลกรัมต่อชั่วโมงและก็คายออกซิเจนเนี่ยหกร้อยกิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าออกซิเจนจะมีความสดชื่นมากนะครับถ้าอยู่ในป่าจริงๆถ้าหกไร่ถ้าตรงนี้ท่านผู้ฟังจะเห็นนะครับว่าเวลาเราที่เดินเข้าป่าเราจะเดินได้ไกลกว่าเดินบนถนนโล่งๆนะครับทั้งนี้เพราะว่าออกซิเจนมาช่วยทำให้เราเหนื่อยช้าลงนะครับอีกเรื่องหนึ่งครับในแสงสว่างปกติใบไม้หนึ่งตารางเมตรเนี่ยจะผลิตน้ำตาลได้หนึ่งกรัมต่อหนึ่งชั่วโมงนะฮะนี่ก็คือทำให้มีน้ำตาลนะครับแล้วก็ต้นไม้ในแสงสว่างปกตินะฮะเพราะฉะนั้นต้นไม้ก็จะช่วยผลิตตรงนี้ให้นะครับซึ่งจะทำให้เกิดน้ำมันเกิดยางเกิดอะไรก็ตามนะครับอันนี้เวลาท่านไปปลูกพืชปลูกผักก็คงจะดูแล้วก็รู้ว่าต้นไม้เนี่ยมันให้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยนะครับเราจะพูดถึงวิธีปลูกวิธีเลือกปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้ให้ถูกโฉลกอะไรอย่างไรนะครับท่านก็ดูไปตรงนี้จะเป็นสาระเพิ่มเติมนะครับเพื่อประมวลความรู้ที่ท่านมีอยู่แล้วประสบการณ์ที่ท่านมีอยู่แล้วเนี่ยให้มาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับรูปธรรมมากขึ้น